ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับผมเต้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแมปนะรีวิวแมพปากัวร์10ด่านที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ด่านก็ง่ายๆเอง ก็ลองมาเล่นดูนะครับก็สำหรับด่านแรกก็ จะเป็นตัวนี้นะครับก็ ให้คนมาเหยียบ เป็นพิมพ์ตรงนี้ไม่ใช่ เป็นพิมพ์นั่นแหละ เป็นพิมพ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะลืมชื่อมัน เรียกว่าแป้นพิมพ์ดีกว่า ก็ให้คนคนหนึ่งเขามาเหยียบแป้นพิมพ์ตัวนี้แล้วอีกคนหนึ่งก็ไปตรงฝั่งนู้นแล้วก็มาเหยียบตรงนี้ ซึ่ง พอพวกเขาไปได้ไกลๆแล้วด่านนี้ก็จะไม่มีคนเหยียบให้คือมีคนเข้ามาคนเดียว ก็จะทำระบบอัตโนมัติไว้ก็คือเหยียบแผ่นตรงหน้าตรงมี3แผ่น แป้น ตรงนี้ก็จะทำงานอัตโนมัติผ่านไป1นาทีตรงนี้ก็จะเป็น ตรงให้เหยียบอันนี้ก็ด่านหมุนๆง่ายๆเอง ต่อไปก็เขาวงกต เขาวงกต ตรงนี้ก็เหมือนกันมีระบบอัตโนมัติตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เขาไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นระบบอัตโนมัติก็ได้เหยียบไว้ ตรงนู้นคือต้องให้คนเหยียบแล้วให้อีกคนมาฝั่งนี้มาเหยียบ แล้วก็เดินต่อไปได้เลย คือตรงนี้ก็ เป็นระบบอัตโนมัติให้ คนรุ่นหลังมาได้เดินผ่านไป อันนี้ก็เป็นบล็อกล่องหนให้มองตามข้างบนง่ายๆเอง ตรงนี้ก็ข้ามมาตรงนี้ก็หา สวิตช์มาเปิดประตูนั่นเอง ต่อไปก็แยกทางนะแยกทางไอ้ เดี๋ยวรู้เฉลยไม่ให้ดูอ่ะไม่ให้ดูเฉลยตรงนี้จะเป็นเขาวงกตเขาวงกตแบบ ล่องหนล่องหน นั่นเองนะ เขาวงกตแบบล่องหนก็จะ มีทางเข้าไว้ให้ดูก็เป็นบล็อกสีทองนะ มาถึงตรงนี้ก็ มีให้ถ่ายรูปด้วยฮะฉากเขียวตัดฉากเขียวได้ด้วย มีตัวละครให้ถ่ายรูปด้วยนะ ถามตัวละครได้ไม่ใช่ถามดิตัวละครถามเรามากกว่า มาถึงตรงนี้ก็ สามารถปิดไม่ให้คนอื่นเข้ามาได้แล้วก็เอาดาวไปเลยฮะ เอาดาวชนะ ก็ให้ลงตรงนี้ได้ก่อนนะ ลง แล้วก็จะเป็นแบบนี้ มาตรงนี้ ตรงนี้แบบนี้แล้วก็ จะปิดไว้เข้ามาแล้วก็ปิดไว้ เอ๊ะทำไมมันไม่โดนวะปิดไว้ แล้วก็มาเอาดาวแค่นี้เอง ง่ายๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแมพของผมนะปากัวร์10ด่านง่ายๆเอง ใครอยากเล่นก็ตามนี้แหละ ID ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าในปากัวร์10ด่านตัวนี้ว่าไปทางไหนนะครับ ก็ให้ผู้ติดตามถึง 450 ซับก่อนนะครับ ก็จะมาบอกมาเฉลยนั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ขอขอบพระคุณที่รับชมนะครับผม
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ